เราเด็กม่เราก็เป็กใหม่อะเราก็เป็นเด็กใหมกันเราก็เด้ใหมอะแกรูปว่ามันตึกถึงฝอยู่ตรไหนเราไม่รูเก็ไมดูเอขาก็ไม่รู้ะทะไเนะไม่รู้ว่าตึกไหนเป็นตึกไหนไปเรียนไม่ทันเลยรงหรอแกเเขาูนอ่ะเราก็ต้องไปแก้สูน้์กหน ก้ชใติดศูนย์ไม่รู้ต้องไปแก้ที่ไหนน้องค่ะเฮ้ยถ้าน้องไม่อยากมีปัญหาเหล่านี้น้องต้มาเข้าค่ายนะคะค่ายี่ค่ายรับน้องหม่ประจำปีการศึกษา2565 สามรับสแกนคิวอาร์โตรงนี้เพื่อดูรายละเอียดค่ายรับน้องปีการศึกษาส5 6 5ได้เลย,เลยแล้วถ้าอยากมาค่ายรับน้องเนี่ยต้องทำยังไงบ้างหรอคะก็คะแค่ส่งใบยินยอมและก็อ,อกฟอร์มาการแพ้แล่ที่สำคัญอย่าลืมส่งผล,ลตรวจ ATK ด้วยนะคะเราทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าพวกเราคือใครที่จริแล้วพวกเราคือประธานบริษัท แล้วพวกเราคือสภานักเรียนรุ่นที่11สุดท้ายนี้นะคะถ้าใครอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมประมาณเกี่ยวกับโรงเรียนจากพวกเราสภพานักเรียนเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะคะอย่าลืมไปฟอลโล่กันย่อยๆนะไว้เจอกันวันข้าดำนองนะคะอย่าลืมมากันนะไว,นไว้เจอกันนะคะ